สวัสดีครับ วันนี้ครูอั๋นจะมาแนะนำกิจกรรมครับสำหรับส่งเสริมการควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับ และการส่งเสริมการรับรู้ของกล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อนะครับ โดยผู้ปกครองครับสามารถใช้พื้นที่บริเวณบ้านในการฝึกกิจกรรมนี้ได้นะครับ โดยให้ผู้ปกครองครับ ตัดสติกเกอร์นะครับ ที่เป็นรูปรอยเท้าแบบนี้นะครับ แบบนี้หนึ่งคือ การหุบ และการกระโดดนะครับ แบบนี้นะครับ แบบที่สอง การเดินต่อส้นเท้านะครับ ให้ผู้ปกครองครับ ทำแบบนี้นะครับติดสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับเดินต่อส้นเท้าแบบนี้นะครับ อันที่สามนะครับ การกระโดดขาเดียวนะครับแบบนี้ครับ กระโดดขาขวากระโดดขาซ้าย แบบนี้นะครับและสุดท้าย การเดินไขว้ขวานะครับแบบนี้นะฮะ ถ้าเด็กเดินไขว้ขวาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับที่ผู้ปกครองสามารถใช้พื้นที่บริเวณบ้านนะครับ ในการสร้างฐานการเรียนรู้ให้เด็กนะครับ เพื่อฝึกการควบคุมการเคลื่อนไหวและการรับรู้ของกล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อนะครับ ขอบคุณครับ